สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้น้องคอนกับอีแม่มางานตัวนี้พี่น้อง เพราะว่ารถไถเพิ่น
มาเก็บข้าวค่าน้ำ
มาเอาเก็บข้าว
ค่า ค่ากองทุน แล้วก็ค่าน้ำ ค่าไฟหั้นเด้
ที่แม่เฮ็ดนาแซงไว้พี่น้องแล้วก็เพิ่นมาเก็บเอาข้าวเพราะว่าบ่มีเงินให้เพิ่น
เด้ข้าวก็
<laughs> ก็เลยเอาข้าวแทนเด้อพี่น้องเพิ่นจับรถไถพู้นเห็นบ่พี่น้องฮะ
ผู้ใด ผู้ใดผู้ข้าว ยังไว้แล้วไปเบิ่งก่อนข้าว
นี่ จักสอบก็แม่
สิบไปสอบ สิบ ผู้ใดผู้ผู้ข้าวเห็นบ่ล่ะแนมเห็นบ่
เห็น <laughs> สิไปสอบพี่น้อง
เออ ไปแล้วออกทางนั้นเข้าทางนี้บ่ได้
บ่มีเงินให้เพิ่นก็เลยเอาข้าวให้
เออ เอาข้าวให้พอดีสิบไปสอบพี่น้อง
ข้าวก็ปะอยู่เล้าเรือนหลังนี้เด้อพี่น้อง
เป็นค่าน้ำก็
ถ้าไล่เป็นเงินนี้เท่าใดแม่สิไปสอบ
ฮะ ไล่เป็นเงินก็พอดีเท่าใดล้านปลาย
อืม
ค่าน้ำค่าไฟเด้ ค่าไฟก็ตกเป็นห้าแสนปลายแหละ เด้บิลนะ
เฮ็ดนาแซงพี่น้องน้ำเพิ่นได้ปล่อยมา
ค่ากองทุนก็ร้อยหนึ่ง ค่าน่ะก็เท่าใด ร้อยเจ็ดสิบปลายโล พอดีเป็นสามร้อยปลายโล พอดีสิบปลายสอบนะ ตักข้าวให้เขาเจ้าเช้านี้ เพิ่นไล่ให้ข้าวค่าไฟเพิ่นก็ไล่ให้โลหนึ่งสองพันเจ็ด
จ้ะ
มันเป็นข้าวนาแซงเด้
น้องคอนก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไปสามสี่มื้อแล้วพี่น้อง เป็นไข้พี่น้องเป็นไข้หวัด ไปหาหมอหว่างสองสามมื้อนี่อีแม่เพิ่นพาไป ไข้หวัดลงคอ <laughs> ก็เลย
มื้อ
บ่ได้ถ่ายคลิป
เป็นแต่มื้อว่าเก็บหมากเผ็ดไปให้แม่เฒ่าอ้อมผู้ที่ได้เสียชีวิตแหละพี่น้อง ลูกก็เลยเป็นมาเลยแม่ซื้อน้ำอ้อยให้กินแด่ๆ ซื้อน้ำอ้อยมากิน
เจ็บคอพี่น้องวินหัว
ก็เลยเจ็บคอเลยเป็นหวัด
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ไปโรงหมอ ขอโทษขออภัยเด้อ หลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิป
ไข้หวัดขึ้นไปหาหมอ
ขอโทษหลายๆ แม่สิถ่ายแม่ก็เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ส่วนอ้ายก็บ่ค่อยอยู่เรือน ไปหาอยู่หากินพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าพักโรงเรียนบ่มีแนวเฮ็ดแนวหาแล้วเด้ บ่ได้เข้าไปโรงเรียน
โรงเรียนก็พักพี่น้อง
ไป มื้อนี้ก็พอดีน้องคอนเพิ่นก็ไคแหน่แล้ว ก็สิพาลูกเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ พอดีเขาเจ้ามาเก็บข้าวค่ากองทุนค่าไฟ ค่ากองทุนก็เพิ่นเอาร้อยห้าสิบโลเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ลดให้ นี่เฉพาะค่าข้าวค่าอั่นไฟฟ้าก็ตกเป็นห้าเจ็ดสอบแล้วเนาะ
แม่น
พอดีสิบปลายสอบพี่น้องเสียไปมื้อนี้ <laughs> เพิ่นก็พอดี ตักมาแล้วเนาะ นี่เงินก็เท่าใด พอดีได้ตักลงแต่เล้าแหละ ตักลงแต่เล้าแล้วก็พอดีข้าวก็เหลือ เหลือเงิน เหลือกองทุนพี่น้อง
เหลือเงินแล้วก็เพิ่นเอาเงินให้เนาะ
ดี เหลือไปสองแสนปลาย
นี่
<chuckles> เหลือสองแสนปลาย
พอดีแหละซื้อปลาแดกแป้งนัวพี่น้องช่วงนี้บ่มีเงิน
เออ พอดีเพิ่นก็เอาเงินให้ บ่อยากเอาขึ้นเล้าคืน บ่อยากถอกข้าวคืน <chuckles>
ช่วงนี้กำลังช็อตพี่น้องโควิดระบาดเพิ่นให้กักตัวเงินก็บ่ได้หา
ก็พอดีพอได้ซื้อของอยู่ของกินให้น้องคอนแหน่
อือ
พักผ่อนมาหลายมื้อ
โรงเรียนก็พักบ่ได้ขายเครื่อง
ก็พอดีส่วน ส่วนแสนเท่าใดเนาะ แสนปลายนี่ก็ ส่วนแสนปลายนี่ก็ นี่เด้นี่ แสนเจ็ดสิบปลายพันเนาะ ตัวนี้ก็สิได้เสียค่ายาน้องคอน ค่าชะโลม มาใส่ชะโลมซักยาให้เพิ่น <chuckles> พอดีแดข้าวตัวนี้ออกไป
แม่น
ก็ บ่ได้จก
ไปโรงหมอนะเพิ่นสักให้เข็มหนึ่งแล้วก็
เออ แล้วก็มาใส่ชะโลมอยู่เรือน
กวดเลือดอีกพี่น้อง ดูดเลือดไปกวด พอดีมาใส่สโลมเพราะว่าไข้หวัดขึ้นเพิ่นว่า
เจ็บคอ คออะมิดานนี่
คอมีด้านก็ขึ้น
กินเย็นหลาย แม่ซื้อน้ำอ้อยมาให้กิน <chuckles>
มื้อนั้นน้องคอนรู้สึกวินหัว แล้วก็นอนนอนแล้วอยากกินน้ำอ้อย อีแม่ก็ไปซื้อน้ำอ้อยมาให้กินพอดีเจ็บคอเลยพี่น้อง
อืม โอ้เย็นเด้พี่น้องเอ๊ย บ่ได้มานอนเรือนหลายคืนแล้ว
มีแต่อีพ่อเพิ่นมานอนพี่น้อง
เพราะว่าน้อง คอนเพิ่นบ่สบายก็อยู่เฝ้าลูกอยู่เรือน แม่ก็
นอนเฝ้า
บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ลูกบ่สบายแล้วก็เบิ่งลูกกลางคืนก็บางเทื่อลูกนอนก็ดิ้น เจ็บคอเจ็บหยัง
เจ็บคอพี่น้องเอ้ย ก็
ก็บ่ได้ค่อยได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
เด็กน้อยในโรงหมอหั้นก็หลายเป็นไข้หวัด
ไข้หวัดก็บ่แม่นโควิดเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อไปกวดแล้วเด้อ
เพราะเพิ่นผู้นี้กินเย็นหลาย
ไปกวดแล้วเพิ่นว่าไข้หวัดธรรมดา
ไข้หวัดธรรมดาเพิ่นนี่แหละ บัดนี้ก็เพิ่นดีเพิ่นไข้แล้วแม่ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาแหล้ว คิดฮอดเด้อพี่น้องเรือนตัวนี้ คิดฮอด
เย็นพี่น้อง
อยู่นี่สบายใจอยู่นำเป็ดนำไก่
มีร่มหลายอยู่เรือนหลังนี้ ต้นไม้
อยู่เรือนนอกก็จักแนวใดได้ยินแต่เสียงรถเสียงลาง
หลากหลาย
ไกล เก้อเก้อกากากอยู่
รถเที่ยวไปเที่ยวมารถหลาย
<chuckles> แม่น
มันดัง
ก็ตื่นแต่เช้าพู้นแหละเฮ็ด อั่น เวียกกันยังบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าน้อง
แม่น
คอนเพิ่นนอน เฮ็ดผัก
ก็หาก็สิไข้แหน่มื้อวานนี้พี่น้อง
อืม
กินยาพารา
เอาแต่บักเผ็ดก็ยังบ่ได้รดหั้น ขุดนั่นพอกนั่นผัก ซุเพิ่นพากันขุดเด้วานนี้ อ้ายขุด ว่าจะปลูกผัก หญ้าขึ้นหลายแล้วก็เสียออกแล้วก็สิบงผักบงหมี่แล้วว่าสิหว่านได้หอมป้อมเอาเนาะนาง
แม่น แล้วก็น้องคอนว่าสิปลูกดอกไม้นำ
บ่มีแนวเฮ็ดแนวหาเลยพี่น้องเอ๊ย อยู่
แม่น
ซื่อซื่อ
โควิดก็ระบาดแล้วเพิ่นให้กักตัวอยู่แต่ในเรือนพี่น้อง
แม่น อยู่นำทางก็ห้าหกโมงเพิ่นก็สั่งให้ปิดแหละ คน รถเที่ยวทางก็บ่ค่อยหลาย จักสิหาเงินแบบใด
แม่นแหละ
บางทีก็คันน้องคอนสบายแหน่ก็สิหาเอาเครื่องเอาหยังไปขาย ของกินสุกแม่นหยังเนาะ ไปเลาะบ้านนอกบ้านนาใส่รถจักรไปกับลูกสาว <chuckles> ถ้ามีโอกาสน่ะนะ ก็มีโอกาสทุกมื้อหั้นแหละเนาะ
ฝนก็บ่ตก
เพิ่นก็สิบ่ให้ไปเที่ยวทางบ้านต่อบ้านนี่เพิ่นก็สิให้ไปยากเดะ
หว่านกล้าก็ฝนบ่ตกพี่น้อง
แดดแดดแดด
<laughs> แดดฝนบ่ตก
จนหน้าแห้มแก้มไหม้ร้อน
แต่ก่อนนะเดือนอันนี้แม่นเราหว่านกล้าแล้วเนาะแม่เนาะอันนี้ฝนบ่ตกเลยพี่น้องก็เลยบ่ได้หว่านกล้า
แม่น น้องคอนก็บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยเนาะ เซ็งในปี
แม่น เบิ่งโรงเรียนก็พี่น้อง <laughs> เฝ้าว่างหมดแล้ว นั่งเล่นในร่มไม้กับอีแม่พี่น้อง
เย็น เบิ่งกกอันนี้ อันหมากดูลายนี่ก็หลายแหละ
อยู่เรือนหลังนี้มีร่มหลาย
บ่ได้ให้เจ้าไปซื้อถุงอันดำหั้นเนาะ มาก้าไว้เนาะ ช่วงนี้เราบ่ได้เฮ็ดเวียก
แม่น
ก้าก้าก้าเรียนไว้ ใหญ่เราขายก็ได้เดะ
แม่นอยู่ เรือนหลังนี้ก็ยังบ่ทันปะเด้อพี่น้อง อีพ่อกับอีแม่เพิ่นก็ยังมานอนนี่
เบิ่งเรือนพู้ พี่น้องเอ๊ย <laughs> เบิ่งเรือนน้องคอนนี่ แม่ก็ยังมาอยู่นี่มานอนอยู่นี่อยู่เด้อ หลังคาก็แดงหมดแล้ว <laughs> ไก่กาพู้เต็มก้องอลางเรือน
ไก่เป็ดอิหยังอยู่พี้มัน
ส่วนเป็ดน่ะหมดแล้ว
หมากัดพี่น้องเป็ด
หมากัดเบิดแล้วบ่มีเป็ด เหลือตัวเดียว เป็ดเหลือลูกมันตัวเดียว
<laughs> เหลือแต่ไก่ก็ปะอยู่นี่พี่น้องก็เที่ยวมาจอบมาเกือ
เหลือแต่ไก่ อือ แล้วก็
แต่อีพ่อกับอีแม่เพิ่นก็อยู่พี้ตอนเช้า
พ่อ พ่อก็ได้อยู่ แม่ก็อยู่แหล้วเบิ่งควายเดะ ควายเถิกแล้วมาไว้อยู่พี้พี่น้อง
แม่น
เลี้ยง ถ้าปล่อยไปนำหมู่แล้วก็ไล่ชน
ได้เลี้ยงพี่น้อง
ปล่อยแต่ควายแม่ ปล่อยไปนำหมู่
ได้ล่ามเชือกเขาบอกเพิ่นไล่ชนควายน้อย
แม่น ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าเดะนี่พี่น้องเอ๊ย
บรรยากาศดีพี่น้อง
ผักก็ยังบ่ได้รดหั้น ผักอันขุดหนานนั่นแล้วก็ว่าสิรดผักให้น้องคอนรดว่าเพิ่นลุกมา พอดีเพิ่นมาเก็บข้าวกองทุนแล้วก็มาเก็บค่าไฟฟ้า ก็เลยพากันมาตักข้าว ร้อนคันคายอึกทึกอยู่ <laughs>
ยังบ่ทันเฮ็ดฮอดกินพี่น้องสวยเลย
ตักข้าวแม่นหาก็แล้ว จักสิกินหยัง กินกบกินเขียดไปว่านั้นแหละ
<laughs> น้องคอนก็โดนแล้วบ่ได้มาพี่น้องเรือนหลังนี้ น้ำก็แห้งแล้วพี่น้องฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง บางทีมันช่วงนี้นะน้องเรือนน้องคอนนะหว่านกล้าแล้วพี่น้องแต่ละปี <laughs> แต่ปีนี้ฝนยังบ่ตก พ่อเพิ่นเอาควายลงมากินน้ำพี่น้องมาแมบน้ำ <laughs> อันนี้ก็เป็นหลังเรือนน้องคอนเด้อพี่น้อง <laughs> ต้นดูลายก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเขียวอุ้มทุ่มอยู่ ต้นมะฮุ่งแม่ปลูกไว้ เป็นหมากแล้วก็หล่นพี่น้องบ่เป็น หมากสิใหญ่แล้วก็หล่นลงหล่นลง <laughs> บ่ได้กินหมากจักเทื่อ <laughs> มาเห็นร้านแล้วคิดฮอดพี่น้อง อยากขายเครื่อง <laughs> ม่วน ร่มเย็นพี่น้องอยู่นี่
เย็นดี
<laughs> อยู่เรือนหลังนั้นน่ะบ่มีต้นไม้เลยเด้อพี่น้อง <laughs> มาก็สิปลูกต้นตะกบยังน้อยอยู่
แม่นหมากชมพอกชมพู่ก็ยังบ่ได้รดจ้ะ
<laughs> เด้อพี่น้องก็สิกลับเลยเด้อจ้ายังบ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็แปดโมงแล้วพี่น้องยังบ่ทันกินฮอดข้าวเช้าก็คลิปนี้น้องคอนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
ฝากลูกสาวแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแหละ ฝากลูกสาวแหน่เด้อ ติดตามลูกสาวแหน่เด้อจ้า
ว่าผิดพลาดอันใดขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย